จะรอดไหมเนี่ย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสังฆจาย
จบฉลาก
เราเป็นนิทาน
เข้าใจไหมเมื่อกี้
จะอยู่ครับไม่แพ้โทษที
คุณเดชแซวลำ
ชยานันท์ครับ
ชยานันท์หมื่นหาวงศ์ วันนี้เป็นนิทานโอเคอยู่ หมดแล้วเราหมดแล้วเราตุนหมดแล้ว ไปไม่เป็น
เรื่องนี้เคยแปลมาแล้วนี่ในธรรมบท ประโยค3
ไม่เรื่องนี้มันไม่ยากเพราะนิทานแต่มันไม่ใช่นิทานนิทานตัวต่อไปมันจะงงมาก ปวดหัว
ตรงไหน
ถ้านิทานยังไงมันก็ยังพอแก่ได้อยู่ แต่ไม่ใช่นิทานพวกผมสมองเปื่อยหมดแล้ว ต้องเข้าใจพระแก่แล้ว
ไอ้สองหน้าเมื่อกี้ถ้ากำหนดดูดีๆก็ไม่ยากนะ เราแปลล้มได้
ไม่ยากอาจารย์สำหรับยากนักเรียน ขนาดแปลยังไม่จบยัง มึนหัวตึ๊บๆเลย ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ อ๋อนึกว่าไลฟ์สดก็ยังช่วยนะ
โอ้ ถ่ายวิดีโอแล้วค่อยโหลดอันนั้นตอนหลัง
ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง บำเพ็ญสมณธรรมในป่า ตลอด
20,000 ปี
20,000 ปี ในวันหนึ่งขึ้นเรือไปแม่น้ำ คงคา จับใบ
ตะไคร่น้ำ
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 ที่กอใบตะไคร้
ที่กอใบตะไคร้ แม้เมื่อเรือไป เร็ว ก็ไม่ปล่อย ใบตะไคร่น้ำขาดแล้ว เขา
ไม่
สำคัญว่าเป็น
จะสำคัญว่าก็ได้หรือไม่แสดงอาบัติด้วยความสำคัญว่าก็ได้
ไม่แสดงอาบัติด้วยความสำคัญว่า นั่นเป็น
นั่นโทษมีประมาณน้อย
นั่นโทษมีประมาณน้อย ใน เวลาใกล้ตาย เป็นเหมือนกับถูกใบตะไคร่น้ำ รัดที่คอ แม้เป็นผู้ต้องการแสดงอาบัตินั้น ไม่เห็นภิกษุรูปอื่น คิดแล้วว่า ศีลของตนไม่ศีลของเราไม่บริสุทธิ์ เกิดความกระวนกระวาย เคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้ว เกิดเป็น
ไม่แปลอโหสิไปด้วยได้เป็น
ได้เป็นนาค ได้เป็นนาคราช มีตัวประมาณโกนเรือลำหนึ่ง ชื่อเขาชื่อว่าเอลกปัต เขาคิดแล้วว่าด้วยอุบายนี้ เราจักฟังการเสด็จอุบัติของพระพุทธเจ้าแน่แท้ ให้ธิดาของตนเรียนเพลงขับแผ่พังพานอันใหญ่
บนหลังน้ำ
บนหลังน้ำ
ใน
ในแม่น้ำคงคา ในวันอุโบสถ ประมาณกึ่งเดือน วางธิดาไว้บนที่นั้นแล้วให้ขับธิดานั้นฟ้อนขับแล้วในบนที่นั้น ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น เป็นผู้ต้องการจับนางนาคมาณวิกาขับตอบแล้วด้วยกำลังปัญญาของตนของตน นาคราชห้ามแล้วซึ่งเพลงขับตอบนั้น เมื่อธิดานั้นขับอยู่อย่างนี้ประมาณ
ตลอดกึ่งเดือน
ตลอดกึ่งเดือนพุทธันดรหนึ่งสิ้นไป
ล่วงไปแล้วไม่ใช่สิ้นไป
พุทธันดรหนึ่งล่วงไปแล้ว ครั้งนั้นพระศาสดาเสด็จอุบัติในโลก ในวันหนึ่ง ทรงตรวจดูโลก
สัตว์โลก
ทรงตรวจดูอยู่ซึ่งสัตว์โลกในสมัยเป็นที่
ในเวลาใกล้รุ่ง
ในเวลาใกล้รุ่ง ทราบเรื่องนั้นทราบเหตุนั้นแล้ว เสด็จไปนั่งบนนั่งที่มูลของต้นสึกใช่ไหมครับ
ต้นซึก
ต้นสึกต้นหนึ่งใกล้เมืองพระนครใกล้เมืองพาราณสี เห็นมาณพ ชื่อว่าอุตระ ผู้ไปเพื่อ ขับตอบ ตรัสแล้วว่า เธอจงมาข้างนี้ก่อน มาณพนั้น เข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้ว เข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้ว อันพระศาสดาถามแล้ว ตรัสบอกซึ่งเพลง
ไม่ใช่ตัดบอก กราบทูล
กราบทูลซึ่งเพลง
ขับตอบ
กราบทูลแล้วซึ่งเพลงขับตอบของตน
ซึ่ง
พระศาสดา ตรัสแล้วว่า อุตระ นั่น ไม่ใช่เพลงขับตอบ ให้เขา เรียนเอาเพลงขับตอบนั้นแล้ว มาณพนั้น เมื่อเรียนเอาเพลงขับตอบ นั่นแหละ เป็นโสดาบันจึงได้ไป ครั้งนั้นนางนาคมาณวิกา ขับ ด้วยคาถาและด้วยสองคาถา ว่า ผู้เป็นใหญ่ อะไรเล่า ชื่อว่าพระราชา อย่างไรเล่า ชื่อว่า เป็นพระราชาผู้มี ธุลีบนพระเศียร อย่างไร เล่า ชื่อว่ามีธุลีไปปาดแล้ว อย่างไร เรียกว่า คนพาล คนพาล
คนพาล
คนพาล
อันอะไร
คนพาลอันอะไรพัดไป
พัดไป
บัณฑิต ย่อม
บรรเทานุทเตีย
บรรเทาอย่างไร
ประธานเมื่อกี้แหละตัวเดียวกัน หรือบุคคล
บุคคล
ย่อม มีธรรมเป็นที่เกษมจากโยคะ
บุคคลย่อมมีธรรมเป็นที่เกษมจากโยคะ เรา
อย่างไรกระทังแปลให้ครบทุกตัว
อย่างไร เราถามท่าน ท่านจงบอกเรา บรรดาบทเหล่านั้น บทว่ากิงสุ ความว่า อย่างไร ชื่อว่าเป็น
บุคคล
บุคคล
เป็นอธิบดีแห่งอะไรชื่อว่าพระราชา
เป็น บุคคลเป็นอธิบดีแห่งอะไร ชื่อว่าเป็นพระราชา สอง บท
คำว่า
คำว่ากิงสู กิงสุ
อืม
ความว่า ก็ อย่างไร ชื่อว่าเป็นพระราชา ผู้มี
อย่างไรพระราชาชื่อว่ามีธุลี
ก็อย่างไร
บนศีรษะ
พระราชา ชื่อว่ามีธุลีบนพระเศียร
อืม
คำว่ากะถังสุ ความว่า พระราชานั่น อย่างไร ชื่อว่า มี
อย่างไรหนอมีนุด้วย
อย่างไรหนอ ชื่อว่ามี มนทิ
มีธุลี
ธุลีไปปาดแล้ว
อ๋อ
บทว่ากะถัง ความว่า เพราะเหตุไรจึงเรียก บุคคล
ถูกแล้วแปลให้แปลอันนี้ขึ้นก่อนก็ได้เพราะเหตุไร
เพราะเหตุ
ท่านจึงเรียกบุคคลว่าคนพาล
ครับ เพราะเหตุไรถึงเรียกบุคคลว่าคน พาล บทว่าลุยหติ คือ พัดไป
ไม่มันเป็นกรรมวาจกอะ
ไอันทำอะไรพัดไป
อืม
บทว่านุทติ คือ บรรเทา กะละลังโยนะ
บรรเทา เขากล่าวอะไรอยู่อะ
บรรเทา บรรเทา วิโนเทติบรรเทา บัณฑิต บรรเทา ด้วยอะไร
สิ่งไร
สิ่งอะไร
บัณฑิตย่อมบรรเทา สิ่งอะไรด้วยธรรมอะไร
บัณฑิตย่อมบรรเทาสิ่งอะไรด้วยอะไร บุคคล ชื่อว่าเกษม
มีธรรมเป็นที่เกษมจากโยคะ
มีธรรมเป็นที่เกษม จากโยคะด้วยธรรมอะไร บทว่าอักขาหิ ความว่า ได้แก่ ย่อมกล่าวหมายเอา ความเป็นผู้
นางเทพนางมันจานางนาคมานวิกา กล่าวหมายเอา
นางเทพ นางเทพ มานะ นางเทพ นางนาคมานวิกากล่าวหมายเอา
มานพผู้อยู่ต่อหน้า
มานพผู้อยู่ต่อหน้า ครั้งนั้น อุตระ บุคคล
มารอุตรมานพ
ครั้งนั้นอุตรมานพ ขับตอบ สอง ด้วยสองคาถาว่า อธิบดี
ชาทวาราธิบดี ก็แปลตามศัพท์เลยเราแยกศัพท์ออกมาก่อนชาทวาระอธิบดี
อธิบดี
ความเป็นใหญ่ ในทวารหก
ความเป็นใหญ่ในทวารหกชื่อว่าพระราชา ราชโตผู้
พระราชา ราชมาโนผู้กำหนัดอยู่
พระราชาผู้กำหนัดอยู่ชื่อว่ามีธุลีบนพระเศียร ราชัง ความ
มันมาจากอาราชันโตเขาแก้อัดไว้อยู่ ก็ประธานตัวเดิมเลย
พระราชาผู้ ไม่
ผู้ไม่กำหนัด
พระราชาผู้ไม่กำหนัดชื่อว่ามีธุลีไปปาดแล้ว ย่อมเรียกบุคคลผู้ กำหนัดว่าคนพาล คนพาลอัน ห้วงน้ำ พัดไป บัณฑิตบรรเทาได้ จาก โยคะ ผู้ประกอบ
ผู้ประกอบด้วย
ผู้ประกอบด้วย
โยคะทั้งหมด
โยคะทั้งหมด
ท่านเรียกว่า
ท่านเรียกว่า
มีธรรมเป็นที่เกษมจากโยคะ ผู้มีธรรม
ผู้มีธรรมเป็นที่เกษมจากโยคะ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า ชะทวาราธิปตี ความว่า บุคคลผู้เป็นใหญ่แห่งทวารหก ชื่อว่าพระราชา เพราะความ
เพราะความ ที่ทวารหกเหล่านั้น
เพราะความที่ทวารหกเหล่านั้น ไม่
อันรูปเป็นต้นไม่ครอบงำ
มีรูปเป็นต้นไม่ครอบงำ บทว่าชะ มาโน คือ ผู้ ไม่กำหนัดในอารมณ์
ผู้กำหนัดดีราชันโตผู้กำหนัด
ผู้กำหนัดในอารมณ์ ทั้งหลายมี รูปารมณ์เป็นต้น ชื่อว่าผู้มีธุลีบน พระเศียร บทว่าอะระชัง คือ ผู้ไม่กำหนัด ผู้ไม่กำหนัด
เหมือนเดิมอ่ะเมื่อกี้เขากำหนัดในอะไรตัวนี้
ในอารมณ์
ก็ไม่กำหนัดนั่นแหละ
เหล่านั้นนั่นแหละ
อืม
บทว่าระชัง แปลว่า ผู้กำหนัด
แปลว่า กำหนัด
แปลว่ากำหนัดอยู่ บทว่า โอเคนะ คือ ด้วยห้วงน้ำทั้งสี่ มี กาโมฆะ เป็นต้น สองบทว่าโยคานุทติ ความว่า บรรเทา
บัณฑิต
บัณฑิตบรรเทา โอคะ นั้น ด้วยโยคะ กล่าวคือ
สมประทานก็ได้หรือความเพียรชอบก็ได้
ความเพียรชอบ บาทพระคาถาว่าสัพ
ไม่ใช่บาทพระคาถา บทว่านั่นแหละ
บทว่าสัพพโยคะวิสังยุตโต ความว่า
บาทพระคาถาพระพุทธเจ้าต้องตรัส
ผู้ประกอบด้วย
ไม่ใช่ผู้นะไม่ใช่ผู้ประกอบนะมันมีวิอยู่หน้าวิมันแปลว่าปราดแสดงว่ามันแปลว่าไม่
ไม่
ผู้ไม่ประกอบ
ผู้ไม่ประกอบด้วยกามโยคะเป็นต้นทั้งปวง
อ๋อ
สาธุตายแล้วไปหมดพลังงาน หมดเนื้อความ
วิอ่ะมันมีค่าเท่ากับอาเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าผู้ประกอบมันเป็นผู้ไม่ประกอบวิตัวนี้นี่ วิแปลว่าปราศจาก มีค่าเหมือนกับอะที่แปลว่าไม่อะ
UHF disconnected.
นี่ไปกาก็คือโอ